นพวารนักบุญเทเรซา
เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน
นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน
นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน
นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาล บัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาและพระบุตรและพระจิต เหมือนในปฐมกาลบัดนี้และทุกเมื่อตลอดนิรันดร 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 อาเมน นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซู ช่วยวิงวอนเทอญ
เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต อาเมน